ค่ะ อร่อยมาก พี่ติ๋ววันนี้พี่ติ๋วชวนลูกมา
อืม
มาที่ไหนอะคะเนี่ย
ส่วนส้มโอทับทิมสยาม
อืม
ตามรอยพ่อค่ะอุ้ยกำลังอร่อยเลยอือหือ
อืม อร่อยจริง
ใช่ไหมใช่ไหมบอกแล้วลุงต้องมา
ใช่ มัน มันแบบมันสวยน่าทานมากแล้วสีชมพูเนี่ย
แล้วจะบอกว่าเนี่ยมันเพิ่งผ่าเมื่อกี้เลยนะ
เออ
ขณะที่เขาตัดมาใหม่ๆเนี่ยเราแอบผ่าเลยนะท่านผู้ชมค่ะดูสิคะความสดความสวยของสีและรสชาติเป็นไงคะผอ
อืม อืม อร่อยมาก
อือหือ
อร่อยมากแล้วมันน่าทานจริงๆ
อือหือ
บอกว่าปกติแล้วเราจะเจอแบบน้ำฉ่ำๆเนาะแต่ที่เนี่ยพิเศษเลย
จ้ะจ้ะ ไม่เป็นยังไง
เนื้อมันจะแห้ง
แห้ง
แล้วเวลาแกะออกมามันจะเป็นภูเนาะ
คือรับประกันเลยค่ะว่า
อืม
ไม่แฉะมือ
อ่า
มันฉ่ำฉ่ำในปากของเรา
ฉ่ำ เออที่สำคัญ
ค่ะ
ทำไมคะ เปลือกบาง
อู้เปลือกบางค่ะสวนตรงนี้มันอยู่ที่สิงห์บุรีตำบลพักทัน
อ๋อพักทันเหรอคะอ๋อ
อำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
โอ้โหแต่เยอะแยะมากมายเลย
ไม่ไกลจากตัวเมืองใช่ไหม
ใช่ค่ะขับรถมาแป๊บเดียวเอง
เห็นไหม แป๊บเดียวเองแล้วก็ที่หม่องที่บอกอะครับว่าสวนเนี้ยเขามีเนื้อที่กว้างขวาง
ค่ะ
มีต้นส้มโอสองพันกว่าต้น
ค่ะ โอ้โหเหมาะแก่การ
นะคะ อืม
รับนักท่องเที่ยวเลยทีเดียว
มารับมาได้เลยค่ะเจ้าของเขายินดีแล้วก็สวนของเขาจะดูแลอย่างดีเห็นไหมเราเดินน่ะ
นะคะ อืม อ่า
ไม่รกเลยนะคะเขาก็ขายออนไลน์ด้วยนะคะน้องรุ่งค่ะ
ใช่ อ๋อเหรอคะอ๋อ
เขาขายออนไลน์แล้วก็
แล้วเราทำไงคะเราเราเราสั่งซื้อเนี่ย
อืมติดต่อเจ้าของสวนได้เลยตอนนี้คุณทิพย์เขาอะกำลังไปขายส้มโออยู่เราก็เลยเป็นเจ้าของสวนแทน
เหรอ อืม อ้ายเราบอกว่า
กินกินตามสบายทั้งคันรถนะคะ
<laughs> เราบอกว่ามันอร่อยมาก
ก็ แต่มาชมที่สวนได้นะคะเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวใช่ไหมคะผอ.รุ่ง
อืม ใช่ค่ะอืม
นะคะผอ. มาเองเลยผอ.
ท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ททมาเองเขาเชิงเกษตร
เหมาะมาก
เจ้าของเขาเวลคัมมากเลยค่ะมาชมที่สวนมาอย่างเราอย่างเนี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เป็นฤดูกาลที่ดีมากมาชมที่สวนแล้วก็ชี้ได้เลยนะคะแต่ว่าถามเจ้าของคนนิดนึงเพราะว่าเราดูไม่ออกว่าลูกไหนมันแก่
ค่ะ ใช่
แต่ถ้าคนเราพอดูออก
เขาจะบอกว่ามีตุ่มน้ำมันใช่ไหมเนี่ย ตุ่มน้ำมัน
ค่ะ
เนี่ย
มันจะมีบุ๋มๆ
อ่า ตุ่มน้ำมันเม็ดเม็ดเนี่ย
นะคะ แต่ถ้าจะให้ดีเราก็กินที่เขาตัดมาแล้ว
อ่า
<laughs> อย่างนี้เห็นไหมนี่ชาวสวนอยู่ข้างหลังนี่นี่คนนี้เขาตัดมาให้เราเห็นไหม
อร่อยมาก อร่อยมาก และที่สำคัญ อ่าที่สำคัญราคาไม่แพง
ไม่แพง
นะ
ช่วงนี้ ส้มโอออกเยอะนะคะเจ้าของสวนอยากขาย
ค่ะ
นะคะราคาไม่แพงนี่ลดแล้วลดอีกมีแถมด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็มาที่สวนกันนะคะที่สิงห์บุรีของดีมีเยอะ
โอ้ ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
มาชมที่สวนมาชิมที่สวน
ค่ะมาช็อป
แล้วก็มาช็อปที่สวนเจ้าของใจดีทั้งซื้อทั้งแถม
ที่สวนค่ะ ทั้งแถมซื้อแลกแจกแถมเรามาชาวสวนขายเอง
ค่ะ ค่ะ
เรามาซื้อถึงสวนรับรองว่าราคาไม่แพงเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ
ค่ะ
มาเที่ยวชมนะสวนส้มโอทับทิมสยามที่จังหวัดสิงห์บุรีแล้วค่ะ
เย่แต่ที่รู้เราอิ่มแล้ว
อร่อย เราไปทานกันดีกว่าไปค่ะ
เอากิน ไป ไปกัน
ค่ะ
อิ่มเลย